สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ผวาขายชาติ อนุพงษ์ชิงเสนอ ครม.เลิกกฎกระทรวงให้ต่างชาติซื้อที่ดินหนึ่งไร่แล้ว แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่า ได้รับหนังสือจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งลงนามโดย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอถอนเรื่องร่างกฎหมายการได้มาซึ่งที่ดิน เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ การลงทุนโดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูง สู่ประเทศไทย ออกจากมติครม.ซึ่งได้มีการอนุมัติหลักการไปเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังมีเสียงคัดค้านจำนวนมากทั้งประชาชนและฝ่ายการเมืองว่าเป็นการขายชาติ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มีความกังวลต่อเรื่องนี้เป็นอย่างมากเช่นกัน คาดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะยกเลิกร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว หากที่ประชุมครม.มีมติเห็นด้วยว่าให้ถอนร่างกฎหมายดังกล่าวออก จะแจ้งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาที่อยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อออกร่างกฎกระทรวงดังกล่าว ไม่ต้องพิจารณาต่อ และให้ยกเลิกในทันที ขณะที่กฎกระทรวงเดิมนั้นที่ประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยังคงอยู่ แหล่งข่าวกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า สาระร่างกฎกระทรวงได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ การลงทุนโดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย กำหนดกลุ่มคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูง สี่ ประเภทที่สามารถได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้แก่ หนึ่ง กลุ่มประชากรโลก ผู้มีความมั่งคั่งสูง สอง กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ สาม กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย สี่ กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ โดยจะได้รับสิทธิไม่เกินหนึ่งไร่ ตามมาตรา เก้าสิบหก ทวิ แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน และต้องใช้ที่ดินนั้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยภายในเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยา หรือเขตเทศบาล หรืออยู่ภายในบริเวณที่กำหนดเป็นเขตที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยการผังเมือง มีจำนวนเงินลงทุนในธุรกิจหรือกิจการประเภทหนึ่ง ประเภทใดไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท และต้องดำรงการลงทุนไว้ไม่น้อยกว่า สาม ปี เช่น การซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทย การลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน กองทุนทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นต้น ความคืบหน้าล่าสุด สัญญาณแผ่ว สสแห่เดินทางกลับบ้านไปร่วมงานกฐิน อีกทั้งช่วงปลายสมัยประชุมแล้ว ต้องลงพื้นที่เตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง ทำให้การประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประชุมไม่ครบ การประชุมล่มอีก หลังเปิดสมัยประชุมได้แค่ สาม วัน โดยในวันดังกล่าว หลังวาระการรับทราบผลการพิจารณาศึกษา เรื่องญัตติเพื่อพิจารณาศึกษา สอบหาข้อเท็จจริง กรณีการปิดอ่าวมาหยา จังหวัดกระบี่ ก่อนลงมติ มีการตรวจสอบองค์ประชุม แต่ในห้องประชุมสมาชิกบางตา มีการสอบถามว่า ถ้าไม่มีการลงมติวาระนี้จะค้างอยู่หรือไม่ นายสุชาติตันเจริญ ผู้ทำหน้าที่ประธานชี้แจงว่ายังอยู่มาลงมติต่อได้ เมื่อรอสมาชิกไปอีกระยะหนึ่ง นายสุชาติกล่าวขึ้นมาว่า ให้สมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดรีบจองตั๋วกลับเถอะครับ นายวีรกรคำประกอบ สสนครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐกล่าวว่า ต้องขออภัยพี่น้องทางบ้านด้วย ช่วงนี้สมาชิกติดภารกิจงานบุญงานกฐิน ทำให้มาประชุมกันน้อย ด้านนายครูมานิต สังพุ่ม สสสุรินทร์ พรรคเพื่อไทย หารือว่าไม่ควรนัดประชุมวันศุกร์ ปลายสมัยแล้ว นายกทำท่าเหมือนจะยุบไม่ยุบสภา ผู้แทนรู้ว่าปลายสมัยแล้ว ปัญหาจะเกิดทุกคนอยากลงพื้นที่ ตอนนี้สังเกตดูคุณภาพการประชุมสภาวันศุกร์ ไม่มีคุณภาพเพราะสสต้องขึ้นเครื่องบินกลับ และวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม จะเอาอย่างไร ยุบหรือไม่ยุบ นายกก็ไม่ตอบ รอเอเปกก็ไม่ใช่ ทุกคนรักตัวกลัวตาย สอบตกกันทั้งหมด ผมว่ายกเลิกเถอะการประชุมสภาวันศุกร์ ผลการตรวจสอบ มีผู้มาประชุมเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ยังห่างไกลจาก สองร้อยสามสิบแปด อันเป็นกึ่งหนึ่งของสภา และเป็นองค์ประชุม มีกระแสข่าวลือมาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาก่อนปีใหม่ สองห้าหกหก แต่ข่าวอีกกระแสยืนยันในทางตรงกันข้าม จึงเป็นหน้าที่ของสภาจะต้องบริหารจัดการแก้ไขปัญหาตารางการประชุมที่ทับซ้อน กับการกลับบ้าน เฝ้าพื้นที่เลือกตั้งมิฉะนั้นจะเกิดภาพจำว่าสภาพึ่งไม่ได้ ห่วงคะแนนเสียงตัวเองมากกว่าการทำหน้าที่ ซึ่งไม่เป็นผลดีกับระบบการเมืองของประเทศไทย ความคืบหน้าล่าสุด เดือดอีก ประชาธิปัตย์จวกภูมิใจไทย ไม่เคารพความเห็นต่างปมกัญชา ฉะ กล่าวหา ไม่มีมารยาท นายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาล กล่าวถึงกรณีที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่ม เมื่อ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน จะมีการประชุมวิปรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาล คงจะมีการหยิบยกเรื่องของการประชุมล่ม มาพิจารณาหารือกันในพรรคร่วมรัฐบาลก่อน หลังจากนั้นจะต้องหารือกับวิปฝ่ายค้านด้วย เพราะเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันทั้งสองฝ่าย การประชุมวันศุกร์เป็นการประชุมวาระพิเศษเพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการที่พิจารณาเสร็จแล้ว ซึ่งยังค้างอยู่มาก หากผ่านความเห็นชอบของสภาก็จะเกิดประโยชน์ และจะส่งเป็นข้อสังเกตให้กับรัฐบาลเพื่อจะให้ดำเนินการต่อไป แต่ถ้าค้างอยู่ในสภาก็ไม่มีประโยชน์ จึงอยากจะเร่งรัดในส่วนนี้ และในช่วงแรกทุกฝ่ายก็เห็นด้วยกันกับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาว่าควรจะมีการประชุมพิเศษในวันศุกร์เพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะ นายชินวรกล่าวด้วยว่า โดยปกติแล้วการประชุมสามารถใช้มาตรา แปดสิบแปด ได้ คือหากที่ประชุมเห็นว่าสามารถให้ความเห็นชอบโดยไม่ต้องลงมติ แต่หากมีการลงมติก็จะต้องเกิดสภาพเหมือนวันที่ สี่ พฤศจิกายน เพราะวันศุกร์น่ะในช่วงบ่ายสสจะจองตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน และลงพื้นที่ โดยเฉพาะในสมัยสุดท้าย และโดยเฉพาะสัปดาห์ที่เป็นช่วงทอดกฐินลอยกระทงด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ นายชินวรกล่าวต่อด้วยว่า แต่เราต้องมาหารือร่วมกันว่า ถ้าทุกฝ่ายเห็นด้วย และคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน เราก็จะต้องเสนอเรื่องนี้ต่อนายชวน เพื่อที่จะจัดประชุมวาระพิเศษต่อไป แต่ก็ต้องฟังความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายให้มีแนวทางที่ชัดเจนก่อน เมื่อถามว่าร่างพรบกัญชากัญชงจะเข้าสู่วาระการพิจารณาเมื่อไหร่ นายชินวรกล่าวว่าขณะนี้ยังมีร่างพรบการเข้าชื่อเสนอข้อยติท้องถิ่น ค้างการพิจารณาอยู่จากนั้นจะตามด้วยร่างพรบขนส่งทางรางและพรบกัญชาตามระเบียบวาระขอย้ำอีกครั้งว่าเราต้องเคารพเอกสิทธิ์ของสสเพราะตามรัฐธรรมนูญสสมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นและแปรยติได้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย โดยไม่อยู่ในอานัตของใครฉะนั้นการที่จะไปกล่าวหาใครว่าไม่มีมารยาทนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนายชินวรกล่าวต่ออีกว่านี่เป็นเรื่องของกระบวนการนิติบัญญัติที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันตรวจสอบเพื่อให้กฎหมายออกมาดีที่สุดมีกรณีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอยู่แล้วคือร่างพรบกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศซึ่งเป็นร่างของคณะรัฐมนตรีที่กมธ.ได้พยายามแปรยติ ให้เหลือดอกเบี้ยน้อยที่สุด ปรับโครงสร้างหนี้ แต่พรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วย อยากให้เป็นไปตามนโยบายของพรรคของตัวเองคือไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน เราก็ต้องใช้เสียงข้างมาก โดยตอนนั้นเสียงข้างมากและพรรคภูมิใจไทยก็ชนะไป ความคืบหน้า วีรกรแย้ม บิ๊กตู่ยุบสภาแน่ มีนาคม หกหก เป็นเทคนิคกฎหมาย แก้เผ็ดสสย้ายพรรคไม่ทัน นายวีรกรคำประกอบ สสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการคาดการณ์ของสส จะทยอยออก ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นไป เพื่อให้ทันเงื่อนไขเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เก้าสิบ วัน ในกรณีรัฐบาลอยู่ครบวาระ สี่ ปีนั้น คิดกันไปเอง ถึงอย่างไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรียุบสภาแน่ คาดว่าจะเป็นช่วงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือบวกลบ สิบ วัน คือประมาณปลายกุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเทคนิคทางกฎหมาย ไม่มีรัฐบาลไหน อยู่ครบ สี่ ปีเต็ม แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตื่นตูมไปประกาศกฎ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ควบคุมการหาเสียงของนักการเมือง ตั้งสมมติฐาน รัฐบาลจะอยู่ครบวาระ สี่ ปีเต็ม ที่ผ่านมาไม่มีรัฐบาลใดอยู่ครบ สี่ ปีเต็ม ทั้งนี้ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ยุบสภาก่อนครบวาระ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ เพื่อให้มีเงื่อนเวลาสังกัดสมาชิกพรรค สามสิบ วัน อย่าไปกลัวว่าจะมีสสลาออกก่อน รัฐบาลต้องการเป็นรัฐบาลทุกวินาที สสก็อยากเป็นสสทุกวินาทีเช่นกัน แต่ตามเทคนิคจะยุบก่อนครบวาระเล็กน้อย พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ครบ สี่ ปีเต็ม เพื่อแก้เผ็ดสสไม่ให้ย้ายพรรคได้ทัน เพราะท่านน่ะไม่เล่นการเมือง ไม่มีการเมืองในสมอง นายวีรกรกล่าว ส่วนพรรคพลังประชารัฐจะชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อหรือไม่นั้น นายวีรกรกล่าวว่ายังไม่มีความคืบหน้า แต่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นพี่น้องกัน เกรงใจกันมาก การจะไปพูดทำร้ายจิตใจอีกคนคงไม่มี แต่ทั้งสองคนควรจะตกลงกันว่าใครจะเป็นนายก ในนามของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งสมัยหน้า ถึงอย่างไรก็ต้องคุยกัน